สวัสดีจ้าพี่น้องบ้องป่าทุกผู้ทุกคนนะคะเธอ วันนี้อยู่กับช่องปูเป้ผู้เฒ่าขาเลาะคือเก่าคือเดิมจ้าเพิ่มเติมคือเราจะพามาเพื่อนๆมาเดินตลาดนัดบ้านหนองบัวจ้ะเพื่อนๆมารับชมเลยนะจ๊ะเพื่อนๆว่าของกินทางอีสานบ้านค่อยนะจ๊ะเพื่อนๆจังหวัดนครพนมนะจ๊ะมีอะไรนะจ๊ะน่ากินนะจ๊ะเพื่อนๆมาเดินมาช็อปมาใช้เงินกับค่อยเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ
ตลาดนัดหนองบัว
จ้าไปติดตามรับชมเลยจ้ะเพื่อนๆเดินตลาดนัดกันเพื่อนๆมาค่ะ
อ้าวอยู่นี่ไม่มีมาตรการเหรอ โควิดโควิดเหรอโอ้นั่นไงมีอยู่ ฉีดแอลกอฮอล์ ตกลงจะข้ามหรือไม่ข้ามเดี๋ยวนี้ ซื้อมะขามไปให้ยายยายมาจะซื้อมะขามดู
ก่อนเข้าตลาดนัดเขาก็มีมาตรการโควิด
ว่าออกมาก่อน
สิบเก้า นะจ๊ะเพื่อนๆ มีฉีดแอลกอฮอล์แล้วก็วัดอุณหภูมินะจ๊ะเพื่อนๆอ่าจัดการฉีดแอลกอฮอล์วัดอุณหภูมิไปจัดไป
หรือว่าหาอะไรไม่เจออยากจะสอบถามก็สอบถามพนักงานของเรากันได้ถามกันเลยครับ เรามีสินค้ามากมายหลากหลายอย่างหลากหลายชนิดกันจริงๆครับจะเป็นกิ๊บแฟชั่นหรือว่าจะเป็นสร้อยสแตนเลสยางรัดผมแฟชั่น
ต้นอะไรวะเหมือนบ้านเราเลย
เช็ดหน้าเด็กกำไลแขนสร้อย
ฮะ
เหมือน
มุก
ไหน
บ้านเราเลยต้นอะไรวะ
กระเป๋าถือกระเป๋าถือที่ยี่สิบบาท
ไม่รู้ค่ะ
ใช่ไหมเหมือนไหม
ราคาถูกพิเศษกันเลยทีเดียว
มะเขือหรือเปล่า
ฮะ
มะเขือหรือเปล่า
หรือว่าจะเป็นดินสอเขียน
มะเขือ
อืม
คิ้วอันเขียนคิ้วนี่ก็ยี่สิบ
มะเขือ
คะน้า
บาทครับ
ต้นไหนล่ะ
กระเป๋ากระเป๋า
ตกไม้ไง
อย่างนี้ก็สิบบาทครับนี่ราคาถูกกันจริงๆครับ
โอ๊ยบ้านเราไม่มีดอกไม้ดอกนั้น ดอกกระดาษมีที่ไหน
หรือว่าถ้าต้องการอยากจะได้สายชาร์จ
จะได้ไอ้เนี่ยสักอันอัน
เราก็มีนะฮะหรือจะเป็นหูฟังก็มี
อันเท่าไหร่วะ หมวกสวยๆที่เป็น
ไม่สวย
เรามีมาบริการท่านครับมีดตัดเล็บถุงมือผ้าถุงมือยางหรือจะเป็นน้ำยาล้างถ้วยล้างจานปลั๊กไฟ
ตุ๊กตาน่ะ สีส้มๆหน่อยเห็นไหม นี่กางเกงอย่างเงี้ยตัวละร้อยเนี่ยใส่อุ่นดี
ยาวขนาดสิบเมตรห้าเมตรมีท่านได้เลือกน้ำมันจากถุงเท้านักเรียนถุงเท้าธรรมดาถ่านรีโมทหรือว่าจะเป็นกาวร้อนกาวตาช้างยาฆ่าหนูกาวดักหนูกาวเทียมกระจกส่องหน้าไม้แขวนผ้าไม้แขวนผ้าที่เป็นของเด็กของผู้ใหญ่มีให้เลือก
เสื้อผ้ากำลังมานะเพราะว่า อากาศมันเย็น
หรือว่าท่านอยากจะได้ไฟฉายเครื่องคิดเลขน้ำยาล้างเล็บสีทาเล็บหรือจะเป็นดินสอไม้บรรทัดไม้ขีดไฟไม้จิ้มฟันคัตเติ้ลบัตแปรงสีฟัน
นี่ยายอยากยายอยากได้เงี้ยเสื้อสามตัวร้อยเนี่ย ไปใส่อยู่บ้านก็ว่า
ครับเลือกกันได้เลยครับมาถึงแล้วก็เดินในครับไม่ต้องเกรงอกเกรงใจนะฮะเลือกกันเลยครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรเลือกได้ตามความต้องการกันเลยทีเดียวรู้ว่าท่านอยากจะได้ได้เย็บผ้าหรือจะเป็นเข็มเข็มนี่ก็มีกันทุกชนิดเลยทีเดียวกุญแจล็อกบ้านไขควงแฉกไขควงแบนหรือจะเป็นสีระบายนี่ก็มีนะฮะใบมีดโกนด้ามโกนหนวดยางยืดหัวกางเกงยางยืดรัดของหรือจะเป็นประเภทของเด็กเล่นประเภทของเด็กเล่นนี้ก็มีกันมากมายหลากหลายอย่างให้เลือกซื้อหาไปให้ลูกและหลานของเราได้เลือกกันนะจะเป็นรถยักษ์รถแมคโครรถแผงรถโอ้โหหลากหลายอย่างกันจริงๆนะของเล่นแผงตุ๊กตารถเกี่ยวข้าวรถบดไดโนเสาร์อย่างนี้นะฮะ
อะไร
จากมือผู้ดี
หรือจะเป็นรถดำบังคับ แล้วก็จะมีของเด็กเล่น
หรือว่า แค่มา
อีกมากมายให้ได้เลือกซื้อหากันนะครับ
รอ ตัวแค่มือ
เอาไว้เลยครับท่านที่
แล้วบ่เห็น
แล้วตามเสียงนี้มาเลยครับตามกระแสเสียงนี้มาเลยครับรับรองว่าไม่ผิดหวัง
อะไร
หา
เอา
ควรจะ
อะไรเอาจนหมด
ประเภท
เราซื้อของเสร็จแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ เราเดินทางกลับบ้านแล้วนะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆนะจ๊ะที่ติดตามรับชมนะจ๊ะเพื่อนๆค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะ